ครับวันนี้ครับผมทางเปาสวนวรินทร Channel ครับผมมาเที่ยวงานเกษตรภาคอีสาน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมก็คือมีการประกวดควายดำและควายเผือกครับผม ที่มหาลัยขอนแก่นครับผมวันนี้ก็มีการประกวดควายดำและควายเผือกครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมไปชมกันเลยครับผม รุ่นนี้เป็นการประกวดควายดำรุ่นฟันแท้ไม่เกินหนึ่งคู่ครับผม
ตัวจริงครับสวยฮะสวยทั้งตัวจริงสวยทั้งลูก
มาดูการประกวดควายครับผม ควายงาม
ขอบคุณครับพี่
ตอนนี้ในสนามครบทั้ง สิบเอ็ด ตัวแล้วนะคะ
หมายเลขหนึ่งค่ะ ชื่อกระทิงทองนะคะ เป็นลูกกระทิงผู้ค่ะ
หมายเลขหนึ่งกระทิงทองครับผม
มาจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
กระทิงทอง หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขสามค่ะ
หมายเลขสามกำลังเข้ามาครับผม
หมายเลขสามเจ้าเพลินค่ะ เป็นลูกของเงินอุทัยนะคะ
เจ้าเพลิน
มาจากรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอ้สวยงามมากเลย
หมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่ปังสยามนะคะ เป็นลูกของแปดเอ่อเป็นลูกของปังแปดริ้วค่ะ
ปังสยาม
มาจากอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น หมายเลขห้า
หมายเลขห้านี่ครับ
เจ้าพระยาค่ะ เป็นลูกของเจ้าเสานะคะ
เจ้าพระยาครับผม
มาจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เจ้าเสา
หมายเลขหก
หมายเลขหกครับผม
เพชรตะวันเป็นลูกของลูกเพชรนะคะ มาจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นหมายเลขเจ็ดค่ะ
เพชรตะวัน
ควายชื่อสิงหาค่ะ เป็นลูกของเจ้าซันมาจากกาฬสินธุ์หมายเลขแปด ควายชื่อก๊อตค่ะ เป็นลูกของเจ้าซันมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ เด่นตะวันเป็นลูกของตะวันฉายมาจากนครราชสีมา หมายเลขสิบ หมายเลขสิบค่ะ เพชรสาเกตค่ะ เป็นลูกของภูเขาไฟมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ด มีทรัพย์เป็นลูกของมีโชคมาจากอุดรธานีค่ะ และหมายเลขสิบสองนะคะ แสนพันล้านค่ะ เป็นลูกของเบิ้มพันล้าน มาจากอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
คนไม่ยอมละจากขอบเวทีจริงๆ
สิบเอ็ดตัว
ครับ
หมายเลขหนึ่งครับกระทิงทองครับเป็นลูกของพ่อกระทิงผู้ครับ
ครับกับกระทิงผู้มาจาก
นครราชสีมาครับ
โคราชครับเบอร์สองครับ
เบอร์สองเจ้าเพลินครับเป็นลูกของพ่อเงินอุทัยครับกับแม่อ่างเปาจาก
เจ้าเพลิน จาก
ไอ้เจ้า
รัตนบุรีสุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะครับเบอร์สาม
ปัง
เบอร์สาม
เบอร์สามเป็นเจ้าเพลินครับเบอร์สี่ปังสยามครับเป็นลูกของพ่อปังไปรู้กับแม่อ่างครับจากอุบลรัฐขอนแก่นครับ
เบอร์สี่ ปังสยาม ขอนแก่นครับ
เบอร์ห้าครับเจ้าพญาครับ
เจ้าพระยา
เป็นลูกของพ่อเสานะครับเจ้าเสากับ แม่ทองใสนะครับจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ
เบอร์หกครับ
เพชรตะวันครับผม
เบอร์หกเพชรตะวัน สวยมากเลยครับผมเพชรตะวัน
เพชรตะวันเป็นลูกของพ่อลุงเพชรนะครับกับแม่บัวขาวนะครับจากชุมแพขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นฮะเบอร์เจ็ดครับ
เบอร์เจ็ดสิงหาครับ
สิงหา
เป็นลูกของเจ้าสันกับแม่ข้าวทิพย์ครับจากสหัสขันธ์กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ครับ
มกราคม
สถานที่จัดประกวดนั้นส่วนใหญ่ที่เราจัดกันดีแล้ว
อยู่มหาลัยขอนแก่นครับผม
นะครับนะก่อนจะจัดภาพจะถ่ายภาพทั้งตัวนะครับใช้รอบตัดสินสิบนาทีแต่ถ่ายภาพใช้เวลาสิบห้านาที
งานเกษตร
ถูกต้องครับ
มัน และสัตว์มันเยอะๆนะครับตอนนี้การประกวดควายของเรามีจำนวนเยอะเรามีสถานที่ถ่ายภาพอยู่ด้านนอกนะครับมันก็จะทำให้เร็วได้ดีขึ้นและสำคัญที่สุดนะครับเวทีใครจะจัดก็แล้วแต่นะครับอัศจรรย์ครับอันนี้ผมให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลย
อัศจรรย์รอบเวที
อัศจรรย์รอบเวทีเพราะแหล่งนี้คือตรงนี้แล้วคน คนเราอยากจะให้คนมาดูควายนะครับมีความสุขนะมีความสุขแล้วก็คือต้องมีที่นั่งเพียงพอและที่นั่งต้องอยู่ในร่มด้วยนะครับวันนี้ควาย
ครับ ไม่บางกีบเล็บนะอาจารย์ครับครับ
อ่าไม่ไม่ไม่บางกิ่งนะครับอันนี้นะถ้าเราอยากเป็นดินอัดแน่นนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับควายนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องเป็นที่เรื่องของสนามนะ
สามประเด็นแล้วหนึ่งสองประเด็นอาจารย์ขอเวลาประกาศเข้ารอบก่อนครับ
ครับ
เข้ารอบห้าตัวครับ
เข้ารอบห้าตัวสุดท้ายครับหมายเลขแรกที่เข้ารอบ หมายเลข สิบสองครับ
สิบสอง
หมายเลข แสนพันล้านค่ะจากกาฬสินธุ์
เอาละกาฬสินธุ์เข้าไปรอแล้ว
แสนพันล้านครับผม
หมายเลข
เข้ารอบไปแล้วครับ
เจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดสิงหาค่ะจาก
หมายเลขเจ็ด
กาฬสินธุ์อีกแล้วครับ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ท่านแม่
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามเจ้าเพลินค่ะจากสุรินทร์
หมายเลขสาม เจ้าเพลินจากสุรินทร์
หมายเลขหกครับ
หมายเลขหก
หมายเลขหกเพชรตะวันค่ะจากขอนแก่น
เพชรตะวันจากขอนแก่นครับ
และตัวสุดท้ายที่เข้ารอบหมายเลข สิบครับ
หมายเลขสิบเพชรสาเกตนะ
หมายเลขสิบ
เพชรสาเกต
คะจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ห้าร้อยเพื่อแจกพี่น้องยินดีนะ
เบอร์เจ็ดครับผม
ถ้าไม่เตรียมของมายินดีฮะ
รอบ
สวัสดีเจ้า มาจากจังหวัดเชียงรายนะเจ้า
รู้สึกจะไงครับเห็นบรรยากาศวันนี้ครับ
เอ่อดีใจเจ้า ปีนี้ปีแรกที่มาเจ้า
คิดจะได้มาถึงขอนแก่นครับ
ตื่นตาตื่นใจนะเจ้า
คิดจะได้มา
เบอร์สิบสอง
มาพอควายถึงขอนแก่นครับ
มาเที่ยวเจ้า
บัดท้ามาเที่ยวมาแอลกับเจ้า
เอ่อ มามาแอวเจ้า
โอเคครับถูกต้องครับสำหรับถูกต้องขอบคุณนะครับพี่น้องจากแม่สวยเชียงราย
ยินดีด้วยนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณ
อ้าว
ค่ะ
จากพี่
ลำดับที่ห้าได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดเจ้าสิงหานะคะมาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
หมายเลขเจ็ดครับผมได้ที่ห้าครับผม เจ้าสิงหา
ลำดับที่สี่
ลำดับที่สี่
ได้แก่ควายหมายเลข หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบ
หมายเลขสิบเพชรสาเกตนะคะมาจากร้อยเอ็ดค่ะ
เพชรสาเกต มาจากร้อยเอ็ดครับ
สำคัญนะฮะสามตัวที่เหลือ หนึ่งในสามนี้คือรางวัลชนะเลิศ ลำดับที่สาม ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามเจ้าเพลินค่ะจากรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เหลือสองตัวขออนุญาตยืน เหลือเบอร์หก กับเบอร์สิบสอง
ครับ
เบอร์หกจากไหนคุณหมอก็
เบอร์หกจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่น เบอร์สิบสองอ่ะ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ขอนแก่นบ้านพี่เมืองน้อง เดี๋ยวก่อน เอฟ ซี จะพึ่ง ขอถามก่อนใครคิดว่าวันนี้แชมป์จะอยู่ที่ขอนแก่นขอเสียงปรบมือ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าคะแนนครับ
ถ้าใช้เสียงประชาชนวันนี้ขอนแก่นคว้าแชมป์แน่นอน ใครคิดว่าแชมป์ต้องอยู่ที่กาฬสินธุ์ขอเสียงปรบมือ
ใกล้เคียงเลยครับ
เอาละมีทั้งกาฬสินธุ์ขอนแก่น นี่คือเกียรติยศ ดนตรีมา ดังคนนี้อีก และแชมป์ลูกนี้ได้แก่ควายมาจากจังหวัด กาฬสินธุ์ครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับตัวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะฟันแท้หนึ่งคู่ก็คือเจ้าเพชรแสนล้านนะคะเป็นลูกของเบิ้มพันล้านค่ะ
แสนแสนพันล้านครับ
อ่าแสนพันล้านนะคะมาจากมาจากนาภูกาฬสินธุ์นะคะตื่นเต้น และตัวที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะนะคะก็คือเจ้าเพชรตะวันค่ะเป็นลูกของลูกเพชรนะคะมาจากชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเรียนเชิญคณะกรรมการได้เลยค่ะ
ครับรุ่นต่อไปคือเป็นการประกวดควายเผือกรุ่นฟันแท้ไม่เกินหนึ่งคู่ครับผม
อุทัย
ไทยค่ะ
นะครับ
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสอง
หยกเพชรค่ะลูกของหยกขาวเช่นกันค่ะ
หยกเพชร พ่อเดียวกันเลย
พ่อเดียวกันนะคะมาจากอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
เอ๊ะถ้าน้ำใหม่อยู่แถวนี้จะขอสักห้าร้อยอยู่นะเนี่ย มามอบเรา
อาจจะอยู่แต่พี่ต๋องไม่ได้ไม่เห็นเปล่า
ฮะ น้ำใหม่อยู่แถวนี้ส่งสักห้าร้อยบนเวทีนะครับจะมอบเป็นรางวัลนี่ลูกควายเองมาเยอะมาก
เยอะค่ะแต่
แล้วหยกขาวนะ
รุ่นแรก
ก็เป็นหนึ่งในวินาวละ
วีนาวค่ะหมายเลขสามนะคะควายชื่อ บี เอ็ม ค่ะเป็นลูกของเบิ้มพันล้านค่ะซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ควายดำนะคะ
ควายดำร่วมพันล้าน
ตัวนี้มาจากชลบุรีค่ะ
จากชลบุรีครับโอ้โห
หมายเลขสี่ค่ะควายชื่อปิยะค่ะเป็นลูกของเจ้าซันนะคะเจ้าซันเป็นควายดำตัวนี้มาจากค่ะมาจากอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เจ้าจันเป็นควายดำ
จาก
หมายเลขห้าค่ะหมายชื่อมาคะนะคะ เป็นลูกของแสงอุทัยกับแม่ฝ้ายค่ะ แสงอุทัยก็เป็นพ่อพันธุ์ควายดำนะคะ ตัวนี้มาจากพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เอาอย่างนี้ฮะหันหน้าไปให้ท่านผู้ชมครับเอาเชิญมาใกล้ๆกันนิดหนึ่งครับหันหน้าท่านผู้ชมทางนู้นครับ
และ หมายเลขหกค่ะบ่าวจอห์นสันค่ะ เป็นลูกของบ่าวหัวแก้วซึ่งเป็น
เอามาอยู่ตรงกลางเลยก็ได้ครับผมอยู่ตรงกลางเลยน้องแล้วหันหน้า
พ่อพันธุ์ควายเผือกนะคะ
โอเคครับไทย ท่านต้องคิดว่าควายท่านคือมรดกของประเทศไทยอย่าคิดว่าเป็นของควายคอกนั้นคอกนี้
ครับ
นี่คือรับรองโดยกรมปศุสัตว์ต้องเป็นของประเทศไทย
อายุเท่าไหร่ครับต่อไปต้องเป็นเดินในแนวนี้นะอาจารย์ครับ
ใช่ครับ อนาคตนะครับเรื่องของไมโครชิปนั้นสิ่งที่พี่น้องจะต้องทำ นะฮะก็ต้องฝังไมโครชิปนะครับซึ่งทุกวันนี้ไมโครชิปตัวหนึ่งเล็กๆนะฮะมีหมายเลขกำกับเราฝังเข้าไปในใต้หนังของควายบริเวณ บริเวณโคนขาด้านหน้านะครับโคนขาหน้าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้เขาจะมีเครื่องอ่าน มีประโยชน์ยังไงรู้ไหมครับเขาจะรู้ว่าควายตัวนี้ชื่ออะไรมีทะเบียนประวัติกำกับเวลาถูกขโมยไป นะครับเวลาถูกแอบอ้างก็เช็คจาก serial number ของไมโครชิปได้ นะครับเพราะเครื่องอ่านตอนนี้หลักพัน ประมาณ สองพันสองร้อย ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย เองไม่ได้แพงแต่ละฟาร์มมีเครื่องของตัวเองกันได้เลยนะครับในการที่จะ ฝังไมโครชิปตอนนี้ ครับเพราะว่าควายนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ตีเบอร์ก็ ยากดูขวัญก็ยากเพราะอายุที่เปลี่ยนไปมันจะเบลอครับแต่ฝังไมโครชิปนั้นสำคัญ
ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงมากนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นคือแรงงบประมาณที่อยากจะใครจะของกรมปศุสัตว์นะครับเรียนได้เลยว่าอย่าหวัง นะครับอย่าหวัง
เดี๋ยวช้าๆชัดๆนะอาจารย์อาจารย์ว่าอะไรนะครับ
ใครจะของงบประมาณจากกรมปศุสัตว์มาจัดงานประกวดนะครับอย่าอย่าหวัง
ครับ อย่าหวัง
อย่าหวังนะครับเพราะว่างบประมาณราชการในเรื่องการประกวดนี้น้อยมากนะจำกัดนะครับ แต่ผมกลับไปนิดหนึ่งในเรื่องของตัวควายที่ส่งมาประกวดนะครับที่เราอยากจะพัฒนาให้ให้มีการพัฒนาก็คือว่า สนามไหนก็แล้วแต่เมื่อจัดประกวดควายผลออกมาที่ได้รับรางวัล นะครับควายตัวนั้นจะต้องปลอดจากโรค นะปลอดจากสิ่งที่ไม่พึงประสงค์นะครับสิ่งไม่พึงประสงค์คือโรคระบาดนะครับอันที่สองการใช้สารเร่งเนื้อแดงนี่นะครับจึงเป็นที่มาว่า
เบอร์สองแล้วก็นี้เบอร์หกครับผม เบอร์หก เบอร์หกเบอร์หนึ่งครับ
ควายที่ส่งเข้าประกวดนั้นเราจะตัวที่ได้รางวัลเราจะเก็บปัสสาวะด้วยคือฝากไว้เลยว่าถ้ากินแล้วภายในหกเดือนเนี่ยนะ ใบรับรองตัวนี้จะยืนยันว่าสัตว์ของท่านปลอดโรคเพราะมีผ่านการฉีดวัคซีนแล้วประเด็นที่หนึ่งสำหรับการตรวจโรคนะครับการตรวจโรคใบรับรองการตรวจโรคที่กรมปศุสัตว์ออกให้จะมีอายุหนึ่งปี นะครับจะมีอายุหนึ่งปีเพราะฉะนั้นอันนี้คือผมฝากไว้เลยว่าของเรานะครับถ้ามีการตรวจโรคนะครับขอใบรับรองจากทาง
นี้รอคำตัดสิน ฝ่ายเขา
หน่วยงานที่ตรวจโรคได้ศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์ก็ดีหรือทางสำนักงานปศุสัตว์หรือหน่วยการคนละที่ไหนก็ดีเมื่อฉีดวัคซีนแล้ว
ตัวผู้ครับผม ควายตัวผู้ ตัวผู้ ตัวผู้น่าจะ
เมื่อตรวจโรคแล้วขอใบรับรองไว้ใช้ได้หนึ่งปีคุณไปตรวจสนามไหนคุณใช้ใบรับรองตัวนั้นไปยืนยันได้เลยนะครับ
ควาย ควายเพศผู้ครับผม ยังเป็นจำนวนหกตัว
อีกอันหนึ่งขณะนี้
ที่กำลัง
นะหลังจากเรามีการจัดการประกวดกระบือไทย
เข้าแข่งขันก็ตอนนี้เป็นรอการตัดสิน
นะครับ
ว่า
ก็มีการตรวจโครโมโซมนะหลายท่านเห็นมีเห็นว่าส
มีตัวไหนที่เข้ารอบ ก็ อันดับหนึ่ง่สองห้า
งเข้าไปประกวดที่ปากช่องประกวดไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ผ่านการตรวจโครโมโซมตัวนี้ผมฝากไว้นะครับว่า
ห้า
อยากจะให้พี่น้องที่เลี้ยงควายนะฮะที่ใครคิดว่าของเราเป็นควายไทยแท้แล้วเนี่ยอยากให้มีการตรวจโครโมโซมเสียค่าใช้จ่ายเองนะครับและการตรวจโครโมโซมนั้นตอนนี้สถาบันการศึกษาหลายแห่งที่ดำเนินการ
รอคำตัดสินครับผม
นะครับนะกรมปศุสัตว์ก็ดำเนินการแต่กรมปศุสัตว์นะครับยังช้ายังน้อยแต่พูดง่ายๆได้ไม่มียังไม่งบประมาณสนับสนุนมีน้อยมากเพราะฉะนั้นส่งกันไปกรมปศุสัตว์ช้าแต่มีหน่วยงานที่อื่นนะครับมหาลัยเองนะครับยินดีตรวจสำหรับใบรับรองตัวนี้นะครับตลอดชีวิตครับ
รางวัลชมเชยอันดับที่สองนะครับหรือรางวัลที่ห้า คือควายหมายเลขหกครับ หมายเลขหกนะครับ
หมายเลขหกบ่าวจอห์นสันค่ะจากอุดรค่ะ
รางวัลชมเชยอันดับที่หนึ่งนะครับหรือรางวัลที่สี่นะครับคือควายหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งนะคะควายชื่อหยกขาวจูเนียร์ค่ะตัวนี้มาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
รางวัลอันดับที่สามนะครับของวันนี้นะครับคือควายหมายเลขสามครับ
หมายเลขสาม บี เอ็ม ค่ะเป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะคะจากชลบุรีค่ะ
เหลือสองหมายเลขครับหมายเลขสี่กับหมายเลขห้าครับ ขยับเข้ามาขนาดนิดนึงครับหมายเลขสามขยับลงไปนิดนึงครับ หมายเลขสี่นะครับชื่ออะไรนะครับผมปิยะ
หมายเลขสี่นะคะควายชื่อปิยะค่ะเป็นลูกของเจ้าซันกับแม่จอมขวัญค่ะมาจากอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ครับหมายเลขห้านะครับ
ส่วนหมายเลขห้านะคะควายชื่อมาคะค่ะเป็นลูกของแสนอุทัยนะคะกับแม่ฝ้ายมาจากบางปะอินพระนครศรีอยุธยาค่ะ
จากบุรีรัมย์กับอยุธยานะครับ
ค่ะ
พี่น้องครับ คิดว่าแชมป์รุ่นนี้ขอเสียงนะครับถ้าพี่น้องคิดว่าเบอร์สี่นะครับมาจากบุรีรัมย์จะได้แชมป์ขอเสียงปรบมือเลยครับผม ถ้าพี่น้องคิดว่าหมายเลขห้ามาจากอยุธยาจะได้แชมป์ขอเสียงปรบมือเลยครับผม
อ้าวเสียงดังกว่าเนี่ย กองเชียร์มาจากไหนเนี่ย อ้าว
รางวัลแชมป์รุ่น
แพ้คู่
ฟันแท้คู่ เพศผู้กระบือเผือก อยู่ที่ จังหวัด บุรีรัมย์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกระบือเพศผู้ สีเผือกนะคะรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่ก็คือควายที่ชื่อเปียะค่ะเป็นลูกของเจ้าซันนะคะมาจากอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะและตัวที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะก็คือควายที่ชื่อมาคะค่ะเป็นลูกของแสงอุทัยนะคะมาจากบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ควายไปได้ที่หนึ่งครับผม
เช็คชื่อเลยนะครับ
เบอร์สี่ครับผม
เช็คชื่อเลยครับหมายเลขหนึ่งครับวันเจริญ
ครับวันนี้ครับผมทางเปาสวนวรินทร Channel ก็ขอสวัสดีครับผมขอสวัสดีครับผม